สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKERINSPIRE วันนี้เราจะมาพูดถึงปืนลมยอดนิยมอย่าง Crosman 2400KT ที่นักยิงปืนลมหลายคนใฝ่ฝันอยากมี เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนครับ Crosman 2400KT มาในดีไซน์คลาสสิกแบบปืนอัดลมมือเดียว ตัวบอดี้ทำจากโลหะคุณภาพสูงแข็งแรงทนทาน และยังมีลายปืนสีดำด้านสวยงามมือจับจับถนัดมือน้ำหนักเบาทำให้ควบคุมการยิงได้ง่ายและแม่นยำ สำหรับภายในปืนรุ่นนี้ใช้ระบบ multi-pump pneumatic หรือการสูบลมหลายครั้งก่อนยิง ซึ่งช่วยให้คุณปรับแรงดันลมได้ตามต้องการทำให้ความเร็วของลูกกระสุนมีความยืดหยุ่นมากขึ้น นอกจากนี้กลไกภายในยังออกแบบมาให้ดูแลรักษาง่าย ทำความสะอาดสะดวกไม่ซับซ้อน เรื่องประสิทธิภาพกันบ้างครับ Crosman 2400KT สามารถยิงได้แม่นยำในระยะสั้นถึงกลาง เหมาะกับการยิงเป้าหรือยิงสนุกในบ้านและสวน ความเร็วสูงสุดประมาณ 650 ฟุตต่อวินาทีขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่คุณสูบลม การยิงต่อเนื่องทำได้ดีแรงสะเทือนน้อย จึงเหมาะทั้งกับมือใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์แล้ว อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการปรับแต่งได้ เช่นการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นกล้องเล็ง หรือแม้กระทั่งการปรับน้ำหนักค้อนให้เหมาะกับการยิงของตัวเอง ทำให้ปืนรุ่นนี้มีความยืดหยุ่นและใช้งานได้นานหลายปี สรุปครับ Crosman 2400KT เป็นปืนลมที่คุ้มค่ามากทั้งในด้านคุณภาพ ความแม่นยำและความสนุกในการยิงรูปลักษณ์สวยงามน้ำหนักเบาเหมาะกับทุกคนที่สนใจปืนลมไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือผู้ชำนาญ การดูแลรักษาง่ายและสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ ถ้าคุณกำลังมองหาปืนลมมือเดียวที่คุ้มค่าและใช้งานสนุก Crosman 2400KT คือคำตอบแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง BIKERINSPIRE เพื่อไม่พลาดรีวิวและเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับปืนลมและอุปกรณ์ต่างๆของเราครับ